ย หมู่เจ้าขา เรื่องนี้ว่าสิบ่เว้าดอกหมู่เจ้าขา แต่ว่าอดบ่ได้เนาะฮะ ค่ายเพลงโตเกียวนี่มันปังเลิศปังอีหลีนะคะ สำหรับคุณครูชินจังโตเกียวมิวสิคนะ หมู่น้องหมู่เจ้าขาได้จำได้บ่ว่าช่วงวันที่ 10 พฤศจิกา คุณก้องวายุกับคุณเจนนี่ซีโฟนะฮะ ที่เพิ่นได้ไปทำการแสดงอยู่ประเทศไต้หวัน มื้อนั้นทางเจ้าภาพเพิ่นก็รีเควสนะครับ เพิ่นก็อยากได้ครูชินจังเช่นกัน ว่าซั่นว่า แต่ติดงานบวชหมู่เจ้าขา ล่าสุดมีการอัปเดตเนาะมื้อวานนี้ โอ้โห ครูชินจังเพิ่นก็ได้ออกมาเว้ามาโพสต์หมู่เจ้าขา ว่างานต่างประเทศนั่น ประเทศไต้หวันปีนี้ก็อยากได้ครูชินจัง ว่าซั่นว่า โอ้โห นะฮะ แต่เพิ่นติดงานหมู่เจ้าขา ล่าสุดนะ <laughs> เจ้าภาพสั่งจองสั่งตรงมาเลยค่ะ บุญกฐินวัดพิพัฒน์ปีหน้า ว่าซั่นว่า พี่เลือกคุณครูชินจังไว้หนึ่งคนนะคะ โอ้โห เดี๋ยวได้มื้อได้วันแล้ว สิแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง โอ้ย ขนลุกหมู่เจ้าขา เป็นกำลังใจให้ทุกคน ว่าซั่นว่า เจ้าภาพอีหยังคือมาดีแท้หมู่เจ้า แต่ที่แน่นอนฟังจากการพูดการเว้าแล้วนะฮะ เลือกคุณครูชินจังหนึ่งคน ต้องมีอีกคนสองคนสามอย่างแน่นอน ศิลปินโตเกียวมิวสิค ผู้ใดสิได้ไปอีกหมู่เจ้าขา เฮามาลุ้นกัน เดี๋ยวสมหญิงสิมาเอาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะฮะ แต่ที่แน่ๆ ปังเนาะ ผู้ใดอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิค ปังดังคักช่วงนี้ ยอดวิวเพลงก็บ่หลายก็บ่เป็นหยัง ว่าซั่น ผู้ใหญ่บ้านว่า เห็นบ่ อย่ามาเบิ่งยอดวิวเพลงนะฮะ แต่งานมีแน่นนะฮะ เงินฟูขึ้นคือหยังนี่ ปานว่าเอาบักนุ่นแช่น้ำ ว้าย เอาบักนุ่นแช่น้ำพะนะ เว้าคือ <laughs> มันบ่แม่นซะตัว ปานตีผงซักผ้าลงน้ำอะ ฟูองค์ลงองค์ลงขึ้น มีแต่ผู้ฮั่งผู้มี ผู้นั้นก็ซื้อรถ ผู้นี้ก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดซอง หมู่เจ้าเอ้ย